ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาว
วันนี้อากาศดีนะ
คุณกรกฎจะไปไหนคะ
พี่กะว่าจะขับรถเล่นไปเรื่อยๆ เธอจะรังเกียจมาก ถ้าเกิดว่าจะนั่งไปเป็นเพื่อนพี่
คือ ดิฉันอยากกลับบ้านนะคะ เอางานที่ค้างไว้มาทำเหลืออีกตั้งเยอะแล้วพรุ่งนี้ก็วันจันทร์จะต้องกลับไปทำงานอีกอะค่ะ
แต่พี่ยังอยากขับรถเล่นอยู่เลย เพราะตอนนี้เธอก็อยู่กับพี่ด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ กลับไปส่งดิฉันที่บ้านก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นทัชชัย เจ้าคำอิน หรือว่าท่านชายสดายุ เธอก็คงจะไม่พูดแบบนี้ ถ้างั้นก็เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะลงตรงเนี้ยคนเดียว แล้วเธอขับรถคันนี้กลับบ้านไป
นมร้อนแก้วหนึ่งจ้ะ
นี่พี่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็คงฝันไปกันมั้งคะ
ถ้ามันเป็นฝันไปจริงๆแล้วก็ พี่ก็ไม่อยากตื่นเลย
ดื่มนมให้หมดแก้วนะคะจะได้กลับบ้าน คุณสุขภาพร่างกายยังไม่แข็งแรงอ่ะอยู่ในที่นานๆแบบนี้ไม่ดี
ละอองดาวเดี๋ยวกันนะ เธอจับนิ้วพี่นะ ถ้าเกิดว่าเธอจับได้นิ้วนางแล้วก็ เธอเป็นคนขับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วก็พี่ขับเอง
แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรที่ดิฉันจะต้องมาเกี่ยงกับคุณเรื่องขับรถ
ก็ถ้าเกิดว่าเธอได้นิ้วนางของพี่แล้วก็เธอเป็นคนขับ แล้วเธอจะไปไหนก็ได้ตามใจเธอ จะกลับบ้านก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ พี่ขับเอง แล้วพี่ก็จะไปไหนก็ได้ อาจจะพาเธอไปฟังเพลงต่อก็ได้ อ่ะ
จะหาเรื่องทะเลถลายไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหม ทำตัวงอแงดีไปเลยค่ะ ดิฉันจะโทรไปเรียกคุณพระราชมัยมาลากตัวไปก็เท่านั้นล่ะ
เขาคงไม่มาหรอก
คุณกรกฎคะ กลับบ้านเถอะนะคะ ดาวขอร้อง
คุณจะต้องงดเว้นของมึนเมาทุกชนิด อย่างน้อยก็1 เดือนตามคำสั่งของแพทย์ ถ้าอยากจะไม่สบายนะคะ แล้วก็ไหนบอกว่าจะเชื่อฟังดิฉันไงคะ
ก็พี่ยังกลุ้มใจอยู่เลย แต่เอาเหอะดาว พี่จะฟังคำสั่งของเธออย่างเคร่งครัด
คู่หมั้นของคุณเนี่ยพูดแรงจริงนะครับ
คอยดูนะ ฮันนี่จะไม่ให้อภัยเขาอีก เขาลบหลู่ดูถูก แล้วเหยียดหยามเกียรติของฮันนี่มากเกินไปแล้ว
คู่หมั้นของคุณเนี่ย ไม่ดูแลคุณเท่าที่ควรนะครับ ถ้าผมเป็นเขาเนี่ย ผมคงเป็นผู้ชายที่โชคดี ที่ได้อยู่ใกล้หญิงสาว ทั้งสวย รวยเสน่ห์ และก็ฉลาดอย่างคุณนะครับ
นี่ถ้าเขาไม่มาขอมั่นแบบ จะเป็นจะตายซะให้ได้อะ ฮันนี่ก็คงจะเลิกกับเขาไปนานแล้วล่ะค่ะ แต่เราอย่าไปพูดถึงเขาเลยนะคะ ฮันนี่ไม่เห็นจะแคร์เขาเลย
ผมก็แค่อยากเอาใจคุณฮันนี่เท่านั้นเองครับ สงสัยเครื่องดื่มที่เราสั่งไว้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงฉลองกันดีกว่านะครับ
ที่แท้แกก็มาเกาะอีนางนักร้องอยู่นี่เองเหรอ
ใจเย็นๆสิไม่มีอะไรหรอกนะ
จับได้คาหนังคาเขาอย่างนี้แล้วจะบอกว่าไม่มีอะไรอีกเหรอ มานอนคุยกันเฉยๆหรือไง
นี่มันอะไรอ่ะพ่อเลี้ยงผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ฉันก็เป็นเมียเขาอะสิ
ทำไมพ่อเลี้ยงต้องมาหลอกฮันนี่ด้วยอ่ะพ่อเลี้ยงมีเมียแล้วทำไมไม่บอกฮันนี่อ่ะ
หล่อนแค่เมียคนนึงอะ
พ่อเลี้ยง ไปแล้วแกมันเลวที่สุดแกมันเลวที่สุดเองแล้วแกมาหลอกฉันทำไมแกมาหลอกฉันทำไม
นานนี่ฉันให้นักสืบตามสืบแกมาตั้งนานแล้วนะนึกว่าแกจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่แท้แกก็หลีธรรมดานี่เองแกเลิกยุ่งกับผัวฉันได้แล้ว
พวกแกต่างหากที่ไม่ยุ่งกับฉันอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยอีแม่แค่สยาม
ยังโดนอย่างเงี้ยโอ๊ยอีนางอย่า อย่าโอ๊ย
ใจเย็นจำนง บอกให้ใจเย็นๆไง ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันดิจำนง
คุณไม่ต้องยุ่ง แกนะ ถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับผัวฉันนะฉันจะเอารูปแกไปแฉให้นักข่าวรู้และแกก็ต้องไม่รอดแน่ ไปให้พ้น ฉันบอกให้ไปไง ไป ไป ไปเลยนะ ไปเลยนะนางวาสยา
คุณทำอะไรจำนง
นางฮันนี่
จำนง
คุณปล่อยฉัน
พอได้แล้วไม่อายเขาบ้างเหรอฮะ
คุณปล่อย
มานี่